ทุกคนรู้กันไหมคะว่า Probiotic ทานตอนไหนเห็นผลที่สุด Probiotic นะคะเป็นจุลินทรีย์ที่อาศัยในลำไส้ของเรานะคะ ช่วยในการย่อยอาหารนะคะ และก็เสริมภูมิคุ้มกัน มีคนบอกว่าลำไส้ดีร่างกายก็ดีไปด้วยนะคะ Probiotic นะคะให้ความสำคัญมากๆนะคะสำหรับใครที่มีภาวะท้องผูกขับถ่ายไม่สะดวกนะคะ ก็เกิดจากการที่ Probiotic ในลำไส้ของคุณขาดสมดุลอาจจะมีน้อยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ท้องเสียเนี่ยก็แปลว่า Probiotic หรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามีมากเกินไป มี 2 แบบมันจะมี Probiotic จุลินทรีย์ชนิดดี แล้วก็ชนิดที่ไม่ดีนะคะ ถ้าชนิดที่ไม่ดีเรามีเยอะก็ทำให้ท้องเสียได้ แต่ถ้าชนิดดีเยอะก็จะทำให้เราขับถ่ายสะดวกนะคะให้ลำไส้ของเราสมดุลนะคะ และทุกคนรู้ไหมคะว่า Probiotic ต้องทานเวลาไหนถึงจะเห็นผลที่สุดเหมาะสมที่สุดเนาะ ก็มีคนมาหาข้อมูลแล้วก็คนสอบถามกันมาเยอะนะคะ ว่าทาน Probiotic ยังไงให้ได้ผลนะคะสำหรับตัวบีมเองนะคะ ที่ทาน Probiotic ต่อเนื่องกันประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ ก็คือบีมมีภาวะแบบเป็นคนหน้ามันนะคะ แล้วก็มีสิวง่ายนะคะ แล้วก็ขับถ่ายไม่ค่อยสะดวกนะคะ เราควรทานเวลาตอนท้องว่างดีที่สุดค่ะทุกคน เพราะทำไมถึงทานตอนท้องว่างดีที่สุดนะคะ ก็คือ Probiotic หรือว่าจุลินทรีย์เล็กๆที่จำเป็นต่อลำไส้เราอะค่ะทุกคน พวกนี้มันจะไม่ทนต่อกรดนะคะ เมื่อทุกคนทานตอนท้องว่างอะค่ะทุกคน เวลาก่อนนอนหรือไม่ก็ตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ กรดในกระเพาะอาหารมันยังไม่หลั่งค่ะทุกคน Probiotic มันก็เลยไม่ตาย มันก็เลยสามารถเดินทางเข้าไปสู่ลำไส้ของเราได้ค่ะทุกคน ไปถึงลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เลย และถ้ามีคนถามว่าเอาแล้วทานตอนพร้อมมื้ออาหารได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่า Probiotic มันอาจจะเข้าไปถึงลำไส้เราไม่มากไม่ทั้งหมดนะคะ ทุกคนอาจจะตายระหว่างทาง อาจจะเข้าไปสู่ลำไส้เราแบบแค่นิดเดียวอะไรเงี้ย จากที่เรากินประมาณ 10,000 ล้านตัวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอาจจะไปถึงที่ลำไส้ของเราเพียงแบบแค่ล้านกว่าตัวอะไรเงี้ย ถ้าเราทานตอนท้องว่างตอนก่อนนอน หรือไม่ก็ตอนตื่นนอนตอนเช้าเงี้ยค่ะจุลินทรีย์ของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นในภาวะช่วงแบบท้องว่างนะคะ ช่วงที่กรดในกระเพาะอาหารยังไม่หลั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังมองหาพวก Probiotic นะคะบีมก็แนะนำเป็นของ Probiotic นะคะโบมิตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือทานดีมากนะคะ ทุกคนแค่ฉีกตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอกใส่ปากง่ายๆ แค่นั้นเลยค่ะทุกคน รสชาติของเขาคืออร่อยมากค่ะทุกคนทานง่าย คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราทาน Probiotic แบบกรอกปากแบบนี้เสร็จแล้วนะคะบีมแนะนำให้ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ น้ำเย็นก็จะอร่อยกว่า แบบนี้นะคะน้ำมันก็จะทำให้ส่งจุลินทรีย์ส่ง Probiotic ที่เราเพิ่งทานเข้าไปนะคะ ไปสู่ลำไส้ของเราได้เร็วมากขึ้นนะคะค่ะ Probiotic ที่บีมทานเป็นประจำของโมมิตัวนี้นะทุกคนมี Probiotic ทั้งหมด 8 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ มีจุลินทรีย์ทั้งหมด 16,000 ล้านตัวเลยทีเดียวนะคะ ให้มาเยอะมากนะคะทุกคนตัวนี้จะช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วนะทุกคนตัวนี้ยังมีส่วนช่วยเรื่องของรักษาการกรดไหลย้อนได้ด้วยนะ ถ้าใครแบบแสบร้อนกลางอก รู้สึกว่ากรดไหลย้อนอะไรเงี้ยก็คือทานตัวนี้ไปทุกคนรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็พวกสิวพวกอะไรเงี้ยคือลดลงเห็นผลได้จริงนะคะ ที่บีมเห็นผลที่ชัดเจนก็จะเป็นเรื่องสิวรู้สึกว่าทานตัวนี้แล้วสิวไม่มีเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตกขาวน้อยมากนะคะ แล้วก็น้องสาวเราคือแบบไม่ค่อยมีกลิ่นนะทุกคนรู้สึกว่าแบบมันแบบดีขึ้นช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยๆนะทุกคนก็แนะนำตัวนี้ไปทานเลยนะ ตัวนี้คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้แล้วก็ดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะทุกคน Probiotic แบบซองแบบนี้นะทุกคนสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กที่มีอายุ 2 ขวบขึ้นไปนะคะ ทานวันละ 1 ซองนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายแล้วก็กรดไหลย้อนค่อนข้างแบบเยอะนะคะ ทุกคนก็ทานประมาณ 3 วันติดต่อกันนะคะ วันละ 1-2 ซองเลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าลำไส้ของเราได้รับการปรับสมดุลแล้วนะคะขับถ่ายเป็นปกติแล้ว แล้วก็สามารถทานแบบอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งวันเว้นวันได้เลย ถ้าใครที่ทาน Probiotic แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีมก็มาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะบ๊ายบาย